มากันที่ชมรมนักธุรกิจหาดใหญ่กันบ้างนะคะ เขาได้มีการจัดโครงการปั่นปันน้ำใจเพื่อเด็กออทิสติกค่ะ เพื่อเป็นการสมทบทุนสร้างห้องเรียน โรงเรียนสานฝันปันรักมูลนิธิค่ะ ชมรมนักธุรกิจหาดใหญ่จัดโครงการปั่นปันน้ำใจเพื่อเด็กออทิสติก โดยเงินที่ได้จากการรับสมัครค่ะ ได้นำไปร่วมสมทบทุน สร้างห้องเรียนเพื่อเพิ่มศักยภาพทางการศึกษาของโรงเรียนสานฝันปันรักมูลนิธิค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านพลุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานายชลิตพงศ์สิริธนนนสกุล ประธานชมรมนักธุรกิจหาดใหญ่กล่าวว่า ในการจัดโครงการปั่นปันน้ำใจเพื่อเด็กออทิสติกในครั้งนี้นะคะ ได้มีนักปั่นจากชมรมจักรยานต่างๆ ทั้งชาวไทยและต่างประเทศเข้าร่วมเป็นจำนวนมากค่ะ โดยการปั่นจักรยานในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
จะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มค่ะ มีระยะทาง สามสิบ สามสิบห้า กิโลเมตร หนึ่ง กลุ่ม และ ห้าสิบ กิโลเมตร อีก หนึ่ง กลุ่มค่ะ ส่วนภายในงานก็ยังมีการมอบเงินจำนวน หกแสน บาท เพื่อสร้างห้องเรียนที่กำลังขาดแคลนให้กับโรงเรียนสานฝันปันรักมูลนิธิด้วย อีกทั้งยังได้กล่าวขอบคุณผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนค่ะ ซึ่งการปั่นปันน้ำใจเพื่อเด็กออทิสติกค่ะ นอกจากจะได้สุขภาพที่แข็งแรงแล้ว ยังถือว่าเป็นการทำบุญอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์จากนายชลิตพงศ์สิริธนนนสกุลค่ะ ประธานชมรมนักธุรกิจหาดใหญ่ค่ะ
ขอบคุณ นักปั่นจักรยานทุกๆท่านที่วันนี้ได้มาปั่นจักรยาน วันนี้ก็ได้จบและได้ สมบูรณ์ แล้วก็เงินที่ได้มา รวบรวมเนี่ยก็ได้ครบตามเป้าหมายที่เราวางเอาไว้นะครับก็โอกาสหน้ายังไงกิจกรรมของชมรมนักธุรกิจหาดใหญ่จะมีทำกิจกรรมอะไรเพิ่มเติม ก็ขอให้จะชักชวนสมาชิกเนี่ยร่วมทำกิจกรรมครั้งต่อไปนะครับ
ค่ะ
สำหรับโรงเรียนสานฝันปันรักมูลนิธิค่ะ ก็มีเด็กพิเศษที่อยู่ในความดูแลทั้งสิ้นจำนวน หกสิบห้า คนค่ะ มีครู สิบห้า คน แล้วก็เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งไปจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ซึ่งขณะนี้ทางโรงเรียนยังคงต้องการปัจจัยพื้นฐานในการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะ ชั้นเก็บของ ตู้เก็บเอกสาร แล้วก็สร้างอาคารเรียนเพิ่มเติมด้วยค่ะด้านนายพงศักดิ์ไวยคกูล ประธานมูลนิธิสานฝันปันรักก็เปิดเผยว่า ตอนนี้ทางมูลนิธิมีความจำเป็นที่จะสร้างห้องเรียนเพิ่มเติมค่ะ เพื่อการศึกษาที่ดีของน้องๆ ซึ่งตอนนี้ยังมีถึงแค่ปสอง เนื่องจากด้วยอาคารเรียนนะคะ แล้วก็ห้องเรียนที่มีอยู่จำกัด ซึ่งการศึกษาก็จะทำให้เด็กๆสามารถใช้ชีวิตร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข ดังนั้นการมอบโอกาสทางการศึกษาจึงเป็นอีกช่องทางหนึ่งค่ะ ที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ จึงอยากขอบคุณทางชมรมนักธุรกิจหาดใหญ่ แล้วก็นักปั่นทุกคนค่ะ ที่ได้มอบเงินทุนในการสร้างห้องเรียน เพื่อสร้างรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะให้กับเด็กๆต่อไป เดี๋ยวเราไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์จากนายพงศักดิ์ไวยคกูล ประธานมูลนิธิสานฝันปันรักค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางชมรมนักธุรกิจหาดใหญ่นะครับ ซึ่งมาร่วมกันจัดกิจกรรมปั่นปั่นน้ำใจให้เพื่อเด็กออทิสติกที่โรงเรียนสานฝันปันรักมูลนิธิที่บ้านพุเนี่ยครับ ซึ่งกิจกรรมนี้ ต้องการหาเงินสนับสนุนในการสร้างห้องเรียนนะครับ ซึ่งงบประมาณอยู่ประมาณ หกแสน บาท นะครับ ซึ่งวันนี้ทางชมรมจักรยานในจังหวัดสงขลา นักปั่นจักรยานมาจากหลายจังหวัดทั้งในสงขลาและหลายจังหวัดนะครับ ได้มาร่วมกันเป็นพันคนมาร่วมกันปั่นเพื่อหารายได้ให้กับ กิจกรรมในครั้งนี้ ก็สามารถรวบรวมได้ถึง สองแสน กว่านะครับ แล้วก็ เอานำมารวมกับทางชมรมนักธุรกิจหาดใหญ่ ซึ่งวันนี้ก็คงจะได้งบประมาณเพียงพอสำหรับในการนำไปสร้างห้องเรียนนะครับ ตอนนี้ครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากกิจกรรมหนึ่งเลยนะคะน้องอิง
ค่ะ
เพราะว่าผู้ที่ร่วมกิจกรรมเนี่ยนอกจากจะได้สุขภาพที่ดีแล้ว
อืม
ยังมีโอกาสได้ร่วมกันทำประโยชน์ด้านอื่น ๆ ให้กับสังคมด้วยโดยเฉพาะกลุ่มของเด็กออทิสติกเนี่ยถือได้ว่าเป็นเด็กที่แบบ
อืมค่ะ ค่ะ เป็นเด็กพิเศษนะคะ
อ่าเป็นเด็กพิเศษที่หลายคนเนี่ยบางทีเราอาจจะมองข้ามไป
อืม ค่ะ
นะคะ ซึ่งเขายังคงมีความต้องการในเรื่องของหลาย ๆ อย่างที่ช่วยพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของเขา
ค่ะ อืม
ตามตามแบบที่ถูกต้อง
ค่ะ
ทางการแพทย์นะคะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมดี ๆ อยากให้กิจกรรมแบบนี้เนี่ย
มีขึ้นต่อไปนะอืม
มีขึ้นต่อไปนะคะในพื้นที่ของเราค่ะ